ทั่วโลกฮือฮาฝีมือคนไทย ปั้นงานเสมือนจริง ลิซ่า สวยแป๊ะยันกล้าม กลายเป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์เมื่อมีคุณพ่อท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอวดผลงานชิ้นโบแดงสุดประทับใจ หลังจากได้ไอเดียมาจากลูกสาวที่ชื่นชอบศิลปินสาวสวยที่ดังระดับโลกอย่างลิซ่า BLACKPINK ซึ่งผลงานดังกล่าวคืองานปั้นเสมือนจริง โดยเป็นภาพสาวลิซ่าสวมใส่ชุดไทยใน เอ็ม วี เพลง LALISA ที่ล่าสุดทำยอดวิวพุ่งสูงไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยสอง ล้านครั้งอีกด้วย โดยคุณพ่อเขียนแคปชั่นเล่าความประทับใจในครั้งนี้ว่า ลูกสาวสี่ขวบอยากเจอลิซ่าอยากให้มาที่บ้านคนเป็นพ่อก็ทำได้ดีที่สุดแค่นี้ล่ะ ปั้นมาตั้งไว้ที่บ้านเลยจะได้เจอทุกวัน จะปั้นทั้งทีผมว่าซีนนี้เหมาะสำหรับคนไทยสุดละ ถึงจะเคยมีดราม่าก็ตามแต่ผมว่ามันสวยมากๆ แล้วช่วงนี้ผมก็ทำงานพุทธศิลป์เยอะด้วยค่าทางเลย พ่อจัดเต็มให้สุดๆแล้วนะลูกสาวไว้สร้างแรงบันดาลใจนะ นอกจากนี้โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจล้นหลามโดยมีกลุ่มแฟนคลับทั้งคนไทยและต่างชาติต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์และกดหัวใจกันรัวๆ พากันชื่นชมฝีมืองานศิลปะของคนไทยที่รังสรรค์ผลงานมาได้อย่างงดงามและเป็นเอกลักษณ์มากอีกด้วย เรามาดูคอมเมนต์ที่ผู้คนพูดถึงเรื่องนี้กัน มาดูที่คอมเมนต์แรก งานปั้นล้านมิติหรอคะเหมือนจนขนลุก ความคิดเห็นต่อมา เชื่อฉันถ้าลิซ่าเห็นลิซ่าต้องตามหา คอมเมนต์ต่อมา โคตรสวยไม่อยากจะคิดว่าถ้าขนาดเท่าตัวจริงจะอลังการขนาดไหน มาดูกันที่ความคิดเห็นนี้ โอ้พระแม่ลิซ่าสวยอลังการมาก ความคิดเห็นต่อมา ตอนแรกนึกว่า เอ ไอ สุดจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมา นึกว่ารูปถ่ายปั้นเหมือนมาก มาดูกันที่ความคิดเห็นนี้ แชร์ให้ถึงลิซ่างานสวยจริงๆต้องไปบ้านน้องแล้วค่ะพี่ลิซ่า ความคิดเห็นนี้กล่าวว่า สวยมากพี่ลิซ่าต้องได้เห็นแล้วแหละ ความคิดเห็นต่อมา เห็นเขาแชร์กันตอนแรกคิดว่าแชร์รูปลิซ่า มากดดูไม่ใช่แค่รูปไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่ของจริง นี่คือรูปปั้นมาทั้งตัวเลยตาเหลือกทะลุจอเลย ทำไมเก่งขนาดนี้ไร้ที่ติมากคนไทยทำถึง คอมเมนต์ต่อมา สวยมากงานละเอียดยิบอยากบูชาพระแม่ลิซ่า มาดูกันที่ความคิดเห็นนี้ สุดยอดฝีมือคนไทย ความคิดเห็นต่อมา เห็นแล้วน่าเช่ามาบูชาเลยค่ะทำเกินมาก พระแม่ลิซ่า คอมเมนต์ต่อมา ฝีมือระดับโลกเลยค่ะงามมาก มาดูกันที่ความคิดเห็นนี้ อลังการงานละเอียดสวยจบครบเครื่องเนี้ยบไม่มีที่ติ และนี่คือความคิดเห็นบางส่วนที่เราเลือกมา คนไทยเก่งมากๆงานฝีมือระดับโลกเราก็ต้องช่วยกันแชร์เยอะๆจะได้ส่งไปถึงลิซ่า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ